รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เรื่องเล่าอาจไม่ใช่ข้อเท็จจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าฟังเพลิน ช่องนี้ผมเล่าเองไม่ใช่เสียง เอ ไอ นะครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บางสถานที่ที่เรานั้นไปเยือน ไม่ได้ต้อนรับเราในฐานะแขก แต่หมายหัวเราในฐานะเหยื่อ คืนนั้นบนภูสูงที่เคยเป็นสมรภูมิเลือด เราแค่เผลอลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นแค่คืนเดียวเท่านั้น แต่ความสยองขวัญมันตามติดชีวิตกลับมาจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องที่รู้จักกันครับ เธอชื่อน้องมิ้น ตอนนั้นมิ้นยังเรียนอยู่ม.ปลายครับ เป็นเด็กกิจกรรมตัวยง แถมยังเป็นสายมูตัวจริงเสียงจริงด้วย ห้อยท้าวเวสสุวรรณองค์เล็กๆติดตัวตลอดเวลา จนกระทั่งเกิดเรื่องสยองในทริปทัศนศึกษาของโรงเรียนครับ ปกติแล้วโรงเรียนของมิ้นเนี่ย เขาจะจัดทริปไปเที่ยวภาคเหนือ ไปที่อุทยานแห่งชาติแถวเพชรบูรณ์พิษณุโลกครับ ที่เขาว่ากันว่าแถวนั้นวิวสวยอากาศดี แต่ที่นี่มันก็มีประวัติเก่าแก่ สมัยก่อนเขาว่า ตรงนั้นเป็นเขตป่าที่มีการสู้รบกัน มีหลุมศพของกลุ่มทหารพรานและทหารหาญที่พลีชีพอยู่เต็มไปหมดครับ การเดินทางก็สนุกสนานเฮฮาตามประสาเด็กๆ ในรถบัสก็เปิดเพลงดังลั่น จนมาถึงที่พักแห่งแรกครับ เป็นรีสอร์ทที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา ติดกับป่าลึกเลย พอมาถึงปุ๊บ มิ้นก็สัมผัสได้ทันทีว่าที่นี่เนี่ยมันเยือกเย็นผิดปกติ มันไม่ใช่แค่เรื่องอากาศนะครับ แต่มันเป็นความรู้สึก มันเหมือนกับมีสายตาหลายคู่เนี่ยจ้องมองอยู่ตลอดเวลา พวกนักเรียนหญิงนอนรวมกันในห้องโถงใหญ่ ม.ปลายกับม.ต้นแยกกัน มิ้นไปถึงช้าก็เลยได้เตียงสุดท้ายที่เหลืออยู่ คือเตียงที่ติดกับประตูทางเข้าครับ ซึ่งเป็นประตูบานกระจกบานใหญ่ เมื่อมองออกไปข้างนอกได้ เพื่อนๆก็จะแซวกับมิ้นว่า เฮ้ยมิ้น ไม่อยากนอนตรงนี้เลยนะ มันติดประตู มันน่ากลัวว่ะ แต่มิ้นก็สบายๆเพราะว่า เธอมีองค์ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครอง เลยคิดว่า เอาวะ ตรงไหนก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก แต่พอจัดกระเป๋าเสร็จแล้วจะเอาหมอนมาหนุน มิ้นก็สังเกตเห็นคราบแดงๆคล้ายกับเลือด ที่มันแห้งเป็นจ้ำๆติดอยู่ที่ตามปลอกหมอนครับ เพื่อนที่นอนข้างๆเห็นเข้าด้วยก็กระซิบว่าเฮ้ย คราบเลือดหรือเปล่าวะ แล้วมิ้นก็รีบตัดบทว่า บ้า ใครเขาจะเอาหมอนเปื้อนเลือดมาให้ลูกค้าใช้ล่ะ มโนไปกันใหญ่แล้ว เงียบไปเลยนะ อยู่ในป่าในเขาแบบนี้อย่าพูดจาไม่เป็นมงคล พอตกช่วงเย็นครับ ช่วงที่กำลังจะไปอาบน้ำกันนี่แหละ ห้องน้ำก็มีแค่สี่ห้องคิวยาวมาก มิ้นก็เลยกลับมานั่งรอที่เตียง ตอนนั้นเธอก็เผลอทำสิ่งที่ถือว่า พลาดที่สุดในทริปนี้ออกไป คือ เธอถอดสร้อยท้าวเวสสุวรรณออกและวางไว้ข้างหมอนเพราะกลัวจะเปียกน้ำ แล้วก็นั่งรอไปเรื่อยๆจนเผลองีบหลับไป มิ้นสะดุ้งตื่นขึ้นมาประมาณห้าโมงเย็นกว่าๆทันทีที่ลืมตาครับ ภาพแรกที่เห็นก็คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง อายุประมาณ แปดถึงเก้า ขวบ นั่งคุกเข่าอยู่ตรงปลายเตียงของเธอ เด็กคนนั้นผมยาวหยิกหยอยปิดหน้าปิดตา มองไม่เห็นใบหน้าชัดเจน เด็กสวมชุดนอนกระโปรงสีขาว ที่สำคัญคือมันเต็มไปด้วยคราบเลือดสีแดงฉานครับ มิ้นนี่แข็งทื่อไปทั้งตัวเลย หลับตาปีในใจคิดว่า ไม่ไหวแล้ววะ นี่มันไม่น่าจะใช่คนแน่นอน ทันใดนั้นเองครับ ก็มีเสียงเรียกของเพื่อนเนี่ยขึ้นมาว่ามิ้น ตื่นตื่นจะไปอาบน้ำได้ยังรอนานแล้วนะ แล้วมิ้นก็ลืมตาอีกครั้ง เด็กชุดขาวเปื้อนเลือดคนนั้นก็หายไปแล้ว เธอไม่กล้าเล่าเรื่องที่เห็นนี้ให้เพื่อนฟังกลัวเพื่อนนั้นจะกลัวตามก็เลยรีบชวนกันไปอาบน้ำครับ พอไปถึงห้องน้ำก็ยังต้องต่อคิวอีกนิดหน่อย พอถึงคิวของมิ้นก็เลยเข้าห้องน้ำไปอาบคนเดียว ห้องน้ำมันมีสองฝั่งครับ เธอกับเพื่อนสนิทอาบกันคนละฝั่ง ขณะที่อาบน้ำไปได้สักพักหนึ่งเธอก็ได้ยินเสียงกลอนประตูฝั่งเพื่อนนั้นถูกปลด พร้อมกับเสียงเก็บของ แล้วก็มีเสียงคนเดินออกไป มิ้นก็เลยตะโกนออกไปว่า เฮ้ย อาบเสร็จแล้วรอด้วยดิ เงียบ ไม่มีเสียงตอบกลับมา เธอก็คิดว่า สงสัยเพื่อนจะรีบไปก่อน เลยตะโกนไปอีกครั้งว่า งั้นไปก่อนเลยก็ได้นะ เดี๋ยวบอกครูด้วยว่าเรายังอาบน้ำอยู่ เธอก็อาบน้ำต่อจนเสร็จครับ จากนั้นก็รีบนุ่งผ้าเช็ดตัวแล้วเปิดประตูออกมา ปรากฏว่า ไม่มีใครอยู่เลยสักคน ตอนที่กำลังจะเดินออกจากโซนห้องน้ำนั่นแหละครับ ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงแกรก พร้อมกับเสียงน้ำที่ถูกเปิดดังซ่า มาจากห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่ง ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเธอเดินสำรวจแล้วว่าไม่มีใครอยู่ หัวใจของมิ้นเนี่ยแทบจะหยุดเต้นละครับเธอรีบวิ่งหน้าตาตื่นกลับไปที่ห้องเลย ไม่มีหรอกที่จะหันไปดูว่าเสียงนั้นมันเป็นอะไร เพื่อนๆก็ถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไรมิ้นก็เล่าให้ฟัง ว่าได้ยินเสียงน้ำเปิดเองในห้องน้ำ เพื่อนๆก็มองหน้ากันแล้วก็บอกว่า ใครจะไปแกล้งวะ แค่นี้ก็รีบไปกินปิ้งย่างไม่ทันแล้วเนี่ย เหลือแค่พวกเรานี่แหละที่ช้าที่สุด ตอนเย็นเป็นงานปิ้งย่างที่ลานรีสอร์ท ครูประจำชั้นกำชับกับนักเรียนทุกคนว่า ไม้แรกอย่าเพิ่งกินเอาไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนนะลูก แต่ มันก็จะมีพวกเด็กเกเรครับที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ เป็นกลุ่มรุ่นน้องหมอต้น พวกผู้ชายตัวแสบกลุ่มหนึ่งที่ปากพล่อยตะโกนขึ้นมาว่า จาน เอาไปให้ทำไมวะ เจ้าป่าเจ้าเขาที่ไหนจะกินเขาจะหิวเหรอกินหญ้าแทนไปแล้วมั้ง แล้วทุกคนก็พากันหัวเราะครืน คุณครูก็ดุ แต่ ไม่ทันแล้วครับ บรรยากาศมันกร่อยไปหมด หลังจากกินข้าวเสร็จ มิ้นก็เดินไปเข้าห้องน้ำ เธอเหลือบไปเห็นไอ้กลุ่มเด็กแสบพวกนั้นเดินไปที่หลังห้องน้ำซึ่งมันเป็นเขตป่า แล้วพวกมันก็ยืนฉี่ใส่ต้นไม้ใหญ่ ที่มีผ้าสามสีพันรอบต้นไม้อยู่ มิ้นตะโกนถามเลยว่าเฮ้ยทำอะไรกันน่ะ ไม่กลัวเหรอในป่าแบบนี้ พวกมันหันกลับมาหัวเราะแล้วก็ตะโกนกลับมาอย่างคะนองปากว่า กลัวทำไมวะ ถ้าผีมีจริงป่านนี้ออกมาหักคอพวกกูแล้ว อย่าเพ้อเจ้อพี่ มิ้นโมโหแทนเจ้าที่เจ้าทางแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เลยรีบกลับมาที่ห้อง พอเพื่อนๆเห็นเธอน่าเครียดก็เลยเซ้าซี้เรื่องที่เธอวิ่งออกมาจากห้องน้ำ เธอก็เล่าเรื่อง เด็กผมยาวชุดขาวเปื้อนเลือดที่นั่งอยู่ตรงปลายเตียง เท่านั้นแหละ ทุกคนก็แตกฮือออกจากวงด้วยความกลัว แต่ก็ยังอยากฟังต่อ เลยกลับเข้ามานั่งฟังใหม่ เพื่อนสนิทอีกคนที่ชื่อแก้วก็เปิดปากขึ้นมาว่า เอาจริงดิ กูก็เจอว่ะ แต่ไม่รู้ว่าผีหรือคน กูเห็นเงาดำๆเดินผ่านประตูไปมาบ่อยมาก พอพยายามมองก็ไม่ชัด แต่มันเดินวนอยู่หน้าห้อง ทุกคนเนี่ยเริ่มขนลุกเป็นแถบกันแล้วครับ แต่เลือกที่จะจบวงคุยผีแล้วก็แยกย้ายกันไปนอน เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าจะต้องไปต่อ คืนนั้น มิ้นซึ่งนอนติดประตูทางเข้า ได้ยินเสียงชัดเจนครับ เสียงเด็กผู้ชายกลุ่มหนึ่งตะโกนมาจากทางหลังห้องน้ำว่า ถ้าผีมีจริง ออกมาเลยดิวะ กูอยากเจอ ออกมาดิ นั่นคือเสียงของไอ้กลุ่มเด็กแสบที่ไปฉี่ใส่ต้นไม้อย่างแน่นอน พอเสียงเงียบไปได้ไม่นาน สิ่งที่ตามมาก็คือเสียงร้องโวยวายด้วยความหวาดกลัวอย่างบ้าคลั่งครับ เสียงเด็กผู้ชายร้องไห้ จี๊ดจ๊าดสลับกับเสียงวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่เป็นเสียงที่ฟังไม่รู้เรื่อง จับใจความไม่ได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น มิ้นคิดว่าคงเป็นพวกมันแกล้งกันเองเลยไม่ได้สนใจอะไร เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกคนรวมตัวขึ้นรถบัสเพื่อไปอุทยานประวัติศาสตร์ที่เคยเป็นสนามรบเก่า และก็มีซากหินและหลุมศพของทหารกระจายอยู่เต็มไปหมด ครูย้ำให้เดินตามกันว่าอย่าแตกแถว อย่าลบหลู่ จนไปถึงจุดชมวิว และจุดสำคัญก็คือหลุมศพนักรบ นักเรียนทุกคนก็ยกมือขึ้นไหว้กันตามปกติครับ แต่มีไอ้กลุ่มเด็กผู้ชายแสบกลุ่มหนึ่งที่เดินทะเลถลายก้าวเท้าไปเหยียบหลุมศพที่ถูกปกคลุมด้วยดินและใบไม้ มิ้นเห็นก็รีบตะโกนเตือน ครูรีบหันไปตะโกนว่า ไอ้หนู นั่นมันหลุมฝังศพออกมาเดี๋ยวนี้ พวกนั้นถึงกับร้องเฮ้ย แล้วก็รีบวิ่งออกมา แล้วก็ยกมือไหว้ขอขมากันใหญ่ แต่เหตุการณ์มันยังไม่จบแค่นั้นครับ ตอนที่ขึ้นรถกลับ ไอ้เด็กแสบคนหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นคนที่ยืนฉี่ใส่ต้นไม้นั่นแหละ อยู่ดีๆ มันก็ปวดท้องอย่างรุนแรงขึ้นมา ตัวงอเลยแหละ หายใจไม่สะดวก ครูต้องพาไปโรงพยาบาลฉุกเฉิน พอกลับมาถึงที่โรงเรียน วันต่อมาครูประจำชั้นเรียกนักเรียนทุกคนที่ไปทัศนศึกษามารวมกัน แล้วสีหน้าครูก็คือเครียดมากๆ ครูพูดขึ้นมาว่า พวกเธอไปทำอะไรกันมา บอกครูมาเดี๋ยวนี้ เมื่อคืนครูเห็นทั้งทหารทั้งเด็กทั้งผู้หญิงชุดขาวตามมาเต็มไปหมด พวกเขาบอกว่าจะเอาลูกศิษย์ครูไปอยู่ด้วยหนึ่งคน ตอนนั้นทุกคนรู้แล้วว่าเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว เพราะว่ามีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อดาวซึ่งเป็นคนที่เคยทักมิ้นเรื่องคราบเลือดบนหมอนอยู่ดีๆก็ล้มป่วยกระทันหัน และก็มีอาการคลุ้มคลั่งเหมือนคนเสียสติ ตะโกนร้องว่า เขาจะเอาหนูไป เขาจะเอาหนูไปอยู่ด้วย พ่อแม่เข้าไปหาก็ยังปัดมือออก ครูก็เลยจัดทำพิธีขอขมาที่ศาลพระภูมิของโรงเรียนทันทีเลย ครูเน้นย้ำว่าใครที่ทำอะไรไม่ดีให้พูดออกมาตรงๆ ถ้าไม่พูดเดี๋ยววิญญาณจะตามไปหลอนถึงบ้าน ไม่ต้องทำพิธีขอขมากันแล้ว ตอนนั้นไอ้กลุ่มเด็กมอต้นที่ไปฉี่ใส่ต้นไม้ก็แตกกันทันทีครับ พวกมันสารภาพว่า ครูครับ คืนนั้นไอ้ปาล์มมันท้าผีที่หลังห้องน้ำและมันก็ร้องว่าผีขี่คอมัน ไอ้ปาล์ม เด็กมอต้นที่เป็นตัวต้นเรื่อง ร้องไห้แล้วเล่าด้วยอาการกลัวสุดขีดว่า ผมเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆผมยาวปิดหน้าชุดขาวเปื้อนเลือดมันกระโดดขึ้นขี่คอผม ผมก็เลยร้องออกมาครับ มิ้นถึงกับขนลุกซู่ เพราะเด็กที่ไอ้ปาล์มเห็นก็คือ เด็กคนเดียวกับที่เธอเห็นนั่งคุกเข่าอยู่ปลายเตียง ในตอนที่เธอถอดสร้อยท้าวเวสสุวรรณออก เธอกับไอ้ปาล์มเห็นผีตัวเดียวกัน มันยิ่งตอกย้ำว่าสิ่งที่เห็นนั้นไม่ใช่ภาพหลอน จนสุดท้ายครับคุณครูนั้นตัดสินใจเดินทางกลับไปที่อุทยานแห่งชาติแห่งนั้นเพียงลำพังเพื่อทำพิธีขอขมาอย่างถูกต้องตามธรรมเนียมทุกอย่าง หลังจากนั้น อาการของน้องดาวเพื่อนผู้หญิงที่ป่วยก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆพอกลับมาโรงเรียนเพื่อนๆก็เข้าไปถามว่า ตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเจออะไร น้องดาวเล่าว่า ตอนที่อยู่โรงพยาบาล เราเห็นนางพยาบาลคนหนึ่ง ชุดขาดรุ่งริ่ง แขนขาบิดเบี้ยวกำลังคลานขึ้นมาที่เตียงของเราและพูดว่า กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย เรากลัวมากหันมองรอบเตียงก็เห็นทั้งทหารทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายยืนล้อมเตียงเราเต็มไปหมด สภาพแต่ละคนก็คือเละเทะน่ากลัวมากๆเลย เรื่องทั้งหมดนี้ เป็นบทเรียนที่สอนเราว่า การไปในสถานที่ที่ไม่ใช่ถิ่นของเราโดยเฉพาะสถานที่ที่เคยมีคนเสียชีวิต หรือมีประวัติความเชื่อครับ อย่าปากพล่อย อย่าท้าทายอย่าลบหลู่ ความคะนองของเราเนี่ยอาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เลวร้าย หรือจนอาจต้องแลกมาด้วยชีวิตหรือความปกติของจิตใจก็ได้เลยนะครับ มิ้นยังเชื่อว่าที่เธอรอดมาได้อาจจะเป็นเพราะบารมีของท้าวเวสสุวรรณที่เธอห้อยติดตัวมาตลอด แต่แค่เผลอถอดออกไปแป๊บเดียวผีก็มาทักทายถึงปลายเตียงแล้วครับ เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ครับ ขอกำลังใจเล็กน้อยจากคุณนะครับช่วยเอานิ้วจิ้มนะกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามครับจะได้ไม่พลาดเรื่องต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ